เครื่องบรรณาการที่ท่านนำมา เป็นเพชรนินจินดาหรือว่าผ้าแพรพัน
เป็นสัตว์สองขาพระเจ้าค่ะ
สัตว์สองขา
สัตว์สองขาคืออะไรวะ
รถไฟพะยะค่ะ
มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ
เกี่ยวที่ขาไปกับขากลับ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
เอารถไฟขาไปขากลับไม่ใช่ขาไปอย่างเดียวไม่กลับเลยไง
กูเคยนั่งแต่รถเมล์ไม่รู้จักรถไฟ
อ้าวแล้วกัน
มันคนที่ไหนนะมึงเนี่ย
ฮะ
คนเลยหรือเปล่า
อ๋อ คนอ่างทอง
ถึงว่าหน้าไม่เหมือนคนเลย
อ้าว
คนเลยหรือเปล่ามึงอ่ะ
ไม่ใช่คนอ่างทอง
ถึงว่าหน้าไม่เหมือนคนเลย
เอ๊ะฉันเหมือนอะไรวะ
ไหนวะเครื่องบรรณาการ
หลอกด่ากัน
อยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะองค์หญิงเชิญพระเจ้าค่ะ
อันนี้ไม่เมืองเราจะ เยอะ
ฉันให้นามว่าม่านฟ้า ถอยบังคม
ถึงก็กลืนน้ำลายเลยพระองค์ ยังไหวเหรอ
หญิงไม่ต้องกลัวนะพระเจ้าค่ะหม่อมฉันอยู่ด้วย
พ่อพระองค์ยิ้มเลย
ในเขาจะเอา ยาอ่อน
โอ้ยพระองค์ต้องกินพิซซ่าแล้วล่ะ
เข้า มาป้อน ข้อโค ให้กูไม่ใช่ คนโง่ อย่าปวดโชว์เลยแม่ยิง จำพวกนางหญิง ปากเปราะ เห็นชายแล้วก็ เป็นปลิง
และผู้หญิงอะไรหน้าพระที่นั่งไม่ยอมนั่งยิงซะด้วย หาเรื่องตาย
ท่านผู้ดูคงรู้เห็น จงจำไว้เป็นตัวอย่างท่านอย่าเอาสัตว์ไปหา
อ้าว
นั่นขึ้นไปวางบนหิ้ง ทำเป็นห่วง ไม่รู้จักหา ทำเป็นเชิง ไม่รู้จักเชื่อ เขาเอาผู้หญิง มาให้กลัวแต่กลับไม่เลิกผู้หญิง สงสารจินดา ราคาแสน จะขึ้นไปแขวน คอลิง
ให้ยิงใจถอยต้องหยุดถอย สาทก ก ประเดี๋ยวกูตัด หัวปอก อย่าพูดตลกกรอกกลิ้งนะ ให้เมืองกูนั้น ไม่ต้องการ สตรี จงหลบหน้าแล้วหนีนะ เจ้าอย่ามายืนทำนิ่ง เพราะเจ้ามันของที่เหลือใช้ ไม่ใช่ของใหม่ สิ่ง ยืนกล้าท้าทายกูเหรอ
ทำไม
รู้จักข้าน้อยไปซะแล้ว
นางยิ่งมีน้อยเอาซะตายไปแล้วคน
ม่านฟ้า ถูกหญิงแห่งแสนหวี
ขอเดชะเกล้ากระหม่อมเก็บศพก่อนพะยะค่ะ
แต่เจ้ากับข้าวหญิงของข้า
เดี๋ยวมันจะไปกินข้าวต้มไม่ทัน
เช่นนั้นแล้วก็พวกมึงอย่าอยู่เลย
ช้าก่อนลูก